สวัสดีเด้อจ้า ไม่มีอะไร <laughs> มาไลฟ์เก็บชั่วโมง <laughs> อุ๊ย ตะกี้เพิ่งเห็นโพสต์เด้อจ้า เห็นโพสต์ งอน สงสัยสิงอนกันน่ะ มีคนงอนหรือเปล่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะป้ามน เห็นโพสต์หรือเปล่าเมื่อเช้าอะ เห็นโพสต์บ่น้อ มีคนงอนกันเดะเนี่ย สงสัยสิถูกเว้าให้ว่าโง่ ง่าว ง่าว โพสต์ตัดพ้ออะ เห็นว่าลบแล้วเดะ ไลฟ์แป๊บเดียว เมื่อเช้าไลฟ์ไปแล้วมันสั่น ๆ ก็เลยมาไลฟ์ใหม่ มีนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ อื้อฮือ ไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมายหรอกค่ะ เห็นเมื่อเช้านี้ โพสต์ตั่ว โพสต์เหมือนกับว่าตัดพ้อแหม ตัดพ้อผู้ ช ผู้ชาย ผู้หญิงอะตัดพ้อเหมือนกับว่า เออ คือจั่งสิมี อืม ให้ข้อยวิเคราะห์นี่ก็คือว่าผู้ชายนี่อาจจะเว้าให้ว่าโง่ เว้าให้ซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำ ย้ำย้ำ ว่าโง่ ผิดกัน ทะเลาะกัน สังเกตได้เลยเวลาทะเลาะกันนี่จะบ่ บ่ค่อยลง รูปคู่ มีแต่รูปเดี่ยว หรือไม่งั้นก็รูปกับลูก นั่นแหละ นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากค่ะ อืม เฮ็ดให้เป็นประเด็นนั่นแหละ สวัสดีจ้ะ สวัสดีนะคะ ไม่มีอิหยังมากดอกมื้อนี้ พอดี ทำงานนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วล่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป ไม่ค่อยได้ลงอะไรเลย แม่น สวัสดีจ้ะป้ามน สวัสดีจ้า เก็บหัน อากาศเป็นไงน้อ ญี่ปุ่นเนาะ ทางนั้นเป็นไงบ้างคะ ทางนี้ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มกว่าแล้ว จะ ห้าทุ่ม แล้วจ้ะ น่าจะ เพราะว่าช่วงเนี้ยโดน โดนอะไรหลาย ๆ อย่าง ข้อยคิดว่าน่าจะสร้างกระแสล่ะ เพราะว่า เงียบเดะช่วงเนี้ย มีแต่ข่าวเสียหาย มีแต่เรื่องเสียหาย น่าจะแบบเรียกกระแสให้กับตัวเองอะ แล้วก็มีไอ้ ประเด็นยายอันนั้นที่เลาออกมาเว้าให้เขาหั้นน่ะ ออกมาเว้าให้พ่อเขาหั้นน่ะ บอกว่า เออ ข้อย ข้อยงงตรงนี้มากมากเลยที่ ที่ออกมาเว้าว่า เลิกกันแล้ว คุณเป็นพ่อ คุณ เลิกกันแล้วคุณก็เป็นคนอื่น อ้าว งง งงตรงนี้มาก ๆ เลยว่า เว้าออกมาได้จั่งใด เลิกกัน เลิกกับแม่ แต่ แต่กับลูกนี่ก็คือ บ่มีสิทธิ์หยังเลยเหรอ โอ๊ย เป็นบ้า บ่มีสิทธิ์หยัง แต่ก็ยังให้เขาจ่ายค่าเลี้ยงดูคือเก่า แต่ก็ยังหารทุกสิ่งทุกอย่างนำเขาคือเก่า โอ้ แล้วก็จะมาเว้าว่า พูดออกมาได้ไง พูดออกมาได้ไง งง งงประเด็นนี้ว่า เออ เอาสมองส่วนใดคิดว่า เออ คุณเป็นคนอื่น ไอ้คนอื่นน่ะพู้น ปีโป้ นั่นพู้น พยายามแท้แท้ พยายามเรียกเรตติงให้ ให้ปีโป้เจ้าของหั้นน่ะ อืม เลาเป็นไทยฝั่งใดอะ ยายแอนนานี่ รู้อยู่ว่าเป็นคนฝั่งนั้น แต่เลาอยู่ไทยบ่จ๊ะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ อืม สวิตเซอร์แลนด์ หือ เว้าออกมาได้จั่งใด เออ เลิกกันแล้วคุณก็เป็นคนอื่น ฮะ เอาสมองส่วนใดคิดหั้นน่ะ ถามอีหลี สมองส่วนใดคิด เลิกกันแล้วคุณก็เป็นคนอื่น เขาเป็นครอบครัวแล้วว่าซั้น อ้าว คิดได้น้อ สมองคน อืม เป็นแม่รักฝั่งโน้นเหรอ หือ Hello Lotus กลับไปเที่ยวเมืองไทย อืม สิเว้าอิหยังหั้นน่ะ เอา เอาสมองส่วนใดคิดว่า เออ บ่มี อั่น คุณ คุณเป็นคนอื่นแล้ว เลิกกันไป ซั้นก็เว้าได้เหรอ ก็แปลว่าคัน คันเพิ่นมีผัวใหม่แม่นบ่ แล้วบัดนี้คันลูกเพิ่น ยังไงอะ บ่ คันมีลูก คันเจ้ามีผัวใหม่ เจ้าก็บ่มีสิทธิ์เหรอ ในลูกผู้นั้น หือ เหรอ สนับสนุนหลานสาวแพรวพราว เอ๊ย หลานสาว อืม สิ่งใดที่ ที่มันบ่ถูก บ่ต้อง บ่ควร ก็ควรที่สิ อั่น บอกกันเดะ ก็ควรที่สิเตือน สิบอก สินั่น เว้ากัน ออกมาเว้าให้ฟังนี่ โดยที่ เอาแค่ความรู้สึกของตัวเองมาเว้าอะ ว่า เออ คุณไม่มีสิทธิ์แล้ว เขาเป็นครอบครัวใหม่แล้ว อ้าว โอ้ คนจั่งซี้ก็มี งึดหลาย เคยพบเคยพ้อ อันน่ะ ที่บอกว่าทะเลาะกันนี่ ข้อยคิดว่าทะเลาะกันจริงเด้อ เพราะว่ามื้อ เอ่อ เห็น อ่า คลิปคือกัน เห็นคลิปคือกันว่าผู้ชายลงว่า เออ เวลา อิหยังเกาะ เขางอนอยู่ เขางอนอยู่ ว่าซั้นเดะ อืม ก็สิงอนกันอีหลีหั้น บ่แม่นงอนแล้วผู้ชายร้ายบ่ เขาก็สิว่าอีโง่ซั้นตั่ว อืม บ่รู้เด้อ บ่รู้ว่าไผเว้าเด้อ เห็นในโพสต์ดอกหวา ว่าเขาพูดซ้ำ ๆ ย้ำ ๆ เราคงจะโง่จริง ๆ อะแหละ โง่ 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 ก็เข้าใจว่าอยากระบาย ก็เข้าใจว่า เออ อืม ก็ออกมาเว้าอีกเดะล่ะ ตอกย้ำอีกส่ำเดะหั้นน่ะว่า เออ เขาคงพูดความจริงแหละ อ้าว อืม ฉันงง <chuckles> ด่าเจ้าของก็เป็น โอ๊ยเนาะ เออ งึดหลาย ด่าเจ้าของด่าได้อยู่ อย่าสู่ด่าออกสื่อเถาะ คนตามคุณเป็นล้าน ๆ งึด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดให้นะคะ เป็นช่องเล็ก ๆ น้อย ๆ บ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้มาไลฟ์ บ่ค่อยได้ลงคลิป จนเพื่อน ๆ เขา เขาทักมาว่า "โอ๊ย เจ้าคือบ่เฮ็ดคลิปแด่" บ่มีเวลาแหม เนี่ย เพิ่ง เนี่ยก็ว่าจะนอนแล้วเนี่ย ก็เลยมาไลฟ์เก็บชั่วโมง เขาบอกให้ ให้มาไลฟ์เก็บชั่วโมง ไอ้ อ่า อิหยังเกาะ อ่า พ่อใหญ่สอด กับพ่อใหญ่หงส์แดง เพิ่นบอกว่า เออ พี่สุจะมาไลฟ์ ไลฟ์เก็บชั่วโมง <chuckles> ก็เลยจะมาเก็บชั่วโมงนะคะ ณ ช่วงนี้ก็คือเวลาเก็บชั่วโมงค่ะ อยากให้คุยเรื่องอะไรคะ ทักมาเลยค่ะ จักสิเว้าเรื่องหยังเนาะบัดนี้ เจอไลฟ์ ผอ. เข้าไปแล้ว โอ้ ข้อยบ่มีหยังสิเว้าเลย โอ้ ยอมอีหลี ยอม ผอ. อีหลี เลาก็ไปได้สุดอีหลีเนาะ สุดคัก ยอม ๆ รออยู่ รอ FC อย่างเราก็ได้แต่รอนะคะ โอ้ พอเลาเว้าว่า เออ บ่เกินปีนี้ดอก จะเอาให้ติดคุกหั้นน่ะ โอ้ ข้อยนี่อยากรู้เลยว่าเรื่องอิหยัง ว่าสิทักหาเลาอยู่แต่ เออ บ่ทักดีกว่า ปล่อย ปล่อยไป ข้อยก็บ่อยากรู้ เอาไว้รู้พร้อมกันกับทุกคน น่าจะสนุกกว่า ที่ ที่แน่ ๆ คดี คดีหนึ่งก็คือคดีเรื่อง อ่า เอาทะเบียนราษฎร์ไปแขวน อืม อันนั้นน่ะ หนึ่ง หนึ่งในคดีนั้น แต่อีกคดีหนึ่งข้อยคิดว่า เพราะว่า อ่า น่าจะเป็น ทางนั้นฟ้อง แล้วบัดนี้ ผอ. น่ะก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับ อืม เห็นเลาเว้าอยู่แต่โดนแล้วล่ะว่า เออ อืม ไปให้สุดนะ ไปให้สุด ถ้าไปบ่สุด อืม เลาสิเล่นกลับ อืม ฟ้องคนไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง หรือว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีงานเดะ หรือเปล่า ไม่ค่อยมีงานก็เลยฟ้องตะพึดตะพือ ฟ้องทั่วทีปทั่วแดน อืม ก็ไหนพรอเจกต์เยอะแยะอะ พรอเจกต์หลายหลายพี่น้อง แต่กี้ข้อยก็ คัฟเวอร์ ให้อยู่ คัฟเวอร์ พรอเจกต์นี่นะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำ เพราะว่ามัน พรอเจกต์เขาเจ้ามันเยอะเกินจนเราตามไม่ทันอะเนาะ เออ เยอะมาก ๆ เลย ไหนจะซีรีส์ ใช่ไหม ซีรีส์นี่ คือว่าสิเฮ็ดหนังสั้น อิหยังสิเฮ็ด เฮ็ดเป็นหนังซีรีส์ ข้อยคือเห็นมา อั่น เรื่องเดียวหนึ่ง เห็นมาเรื่องเดียวหนึ่ง บ่ไปต่อแล้วติ เบื่อแล้วติ อืม ต่อมาก็อะไรอะ พิธีกรเหรอ? หรือว่าอันนี้ อันนี้จัดฝัน จัด สร้างฝัน ให้บักน้อย ๆ เหรอ <chuckles> ทุกมื้อนี้เฮ็ดอิหยังนี่น่ะ เฮ็ดหยังข้อยงง สร้างฝันให้บักน้อย ๆ ให้ความเป็นจริง ให้ ให้ฝันเป็นจริง อะไรเงี้ยเหรอ โอ้ งง พิธีกร พิธีกร คุณ คุณรู้สึกยังไง อืม ส เอ่อ คุณ คุณรู้สึกยังไงครับ กับ พิธีกรคนนี้? <giggles> <chuckles> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวอุบล อืม สวัสดีจ้า นั่นแหละ พรอเจกต์ พรอเจกต์อะไรนะ พรอเจกต์ อ่า พิธีกรใช่ไหม เพราะว่าเพิ่น เพิ่นอยากเป็นพิธีกร อืม ใช่ เฮ็ดให้ไผเบิ่ง เฮ็ดให้ไผเบิ่ง อั่น ซีรีส์นี่น่ะ ข้อยงงตาแตกอยู่ โอ๊ย นางเอกก็ดาย อือ พระเอกก็ อือ อือ <laughs> โอ้ บ่ไหว ๆ บ่ไหว ไปบ่เป็นเลย เออ งง งง แบบ โอ๊ย เนาะ เออ จากซีรีส์ ก็มาพิธีกรเนาะ พิธีกร อืม พรอเจกต์สัมภาษณ์นี่นะ ก็เลยบ่ บ่ บ่สัมภาษณ์ไผเลยหวา คือเล่นแต่ แต่คนในวงนั่นเหรอ สัมภาษณ์กันเองอยู่จั่งซั้นน่ะเหรอ โอ๊ย เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา สัมภาษณ์คนนี้ก็สัมภาษณ์คนนั้น โอ๊ย คน เวียน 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 เวียนกันอยู่จั่งซั้น <chuckles> งงมากเลย อ่า พิธีกรแล้วอะไรต่อนะ อา วง วงนี่ อื้อฮือ อื้อฮือ อั่น วงใหม่นี่เนาะ อืม นักร้องหลักนี่ก็สิ อันน่ะ <chuckles> อันที่ <chuckles> นักร้องหลัก อิหยังวะ เพิ่น เพิ่นร้องเพลงอิหยังวะ โอ้ เพลงเขาเสียเบิดแหมพี่น้อง เพลงเขาดีดีน่ะ เอาไปร้องให้มันเสียน่ะ ข้อยว่าข้อยแย่แล้วเดะเวลาข้อยร้องเพลง ข้อยบ่แม่นนักร้องบาดนี้ เออ ผู้เพิ่นนี่เพิ่น เพิ่นเคลมว่าเพิ่นเป็นนักร้องเนาะ โอ้โฮ รางวัลการันตี อืม ร้องออกมาซั้น โอ๊ย เสียดายเพลงเดะ เสียดายเพลงเดะ อืม บ่ได้บุลลีดอก แต่ก็น่าจะรู้ คันอยากเป็น บ่ฟังเลยเหรอ บ่ฟังไผเลยเหรอว่า เออ เขาเว้าว่า คันเขาเว้าว่า เออ ร้องบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ ก็สิบ่ฟังหั้นล่ะเนาะ อืม บ่ฟัง บ่สน บ่แคร์ มีเสียเจ้าของผู้เดียว โอ๊ย งึดหลาย งง งงมากเลย ร้องเพลงว่าซั้น เต้นที โอ้ <chuckles> โอ้ ข้อยคิดสภาพเต้นนะ อืม อือ จั่งใดวะ <laughs> เพิ่น เพิ่น เพิ่นถ่างขาเพิ่น แล้วเพิ่นก็เด้าเนาะ ถ่างขา <laughs> โอ้ งึดหลาย คันผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่งนี่ โอ้ มีหลาย มีหลาย ไปหาเบิ่งเด้อ ไปหาเบิ่งท่าเต้น โอ้ มัน มันจะมีแรก ๆ เลย แรก ๆ ที่ ที่เพิ่น อ่า เข้ามาในวง แล้วเพิ่นเต้นใส่กับ อั่น นักร้องผู้หญิงของเพิ่นน่ะเนาะ ผู้หญิงก็ไปทางหนึ่ง ผู้ชายก็ไปทางหนึ่ง เต้นกันไปคนละทิศละทาง แล้วมันมี มันมีตอนหนึ่งที่แบบว่า เอ่อ ผู้หญิงน่ะ อ่า กำลังร้องหันหน้าไปหาเวทีแม่นบ่ ข้อยงงตรง อั่น เท้านี่น่ะ เท้าลิงนี่น่ะ มันสิหันหลังให้ อั่น เวทีเฮ็ดหยัง มันสิหันหลังให้ผู้ชมเฮ็ดหยัง หันหน้าเข้า อั่น ทาง อั่น นักร้องดนตรีแหม แล้วก็ไปเด้า เต้นเด้า ข้อยงง ข้อยงงตรงนี้ สิหันไปเฮ็ดหยัง และ และหันหลังใส่กับผู้ชม อืม บ่เบิ่งเจ้าของแหน่บ่ ข้อยว่าสิ่งหนึ่ง พรอเจกต์หนึ่งที่จิต้องเฮ็ดเลยเนี่ย พรอเจกต์เลย ซุ ควรที่สิเป็นพรอเจกต์แรกแรกเลย ไปเรียนเต้น อืม เต้นให้มันถูกทางก็ยังดี เต้นให้มันเข้ากันก็ยังดี เออ เต้นให้มันถูกทิศถูกทาง เราต้องเล็ง ว่า เออ เราต้องหันหน้าเข้าหาผู้ชมเด้อ <chuckles> บ่แม่นหันหลัง หันก้นให้เขาเจ้า <chuckles> โอ้ งงมากเลย เต้น โอ้ ม่วนอยู่ผู้เดียวแหม โอ้ นักร้องอิหยังวะ ม่วนอยู่ผู้เดียว ก็มีคนม่วนนำอยู่หวา ข้อยก็อยากรู้อีหลี เต้นที อื้อฮือ อ๋อ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเด้อ มื้ออื่น ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามื้ออื่น พรุ่งนี้วันที่ เจ็ด นะคะ พรุ่งนี้วันที่ เจ็ด เอ๊ วันที่ เจ็ด นี่เป็นไรเนาะ ติ๊งด๊อง ๆ ๆ ๆ เห็นเขาบอกว่ามีทนายจะไปยื่นแล้วเด้อ ให้ตรวจ ให้ตรวจบัญชีนะคะ อืม เข้าใจนะคะว่า เอ่อ อยากจะช่วย เข้าใจว่าอยากจะช่วย เข้าใจว่า เออ แต่ว่าการช่วยของคุณน่ะ อืม มันบ่ถูก บ่ต้อง บ่ควรแหม อืม แล้วยังมาบอกอีกนะว่า เออ เงินบริจาคเหลือ อันนี้ ส อันนี้ข้อยงงมากเลย เงินบริจาคเหลือ ทำไมต้องเหลือ มันคือเหลือ คันคนบริจาคไป ห้าร้อย สมมุติว่าคนบริจาคไป ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับห้าสิบสตางค์ แล้วคุณโอนต่อไป ไป คุณไปซื้อโน่นซื้อนี่ ห้าร้อย บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ได้ไป แล้วมันเหลือ ห้าสิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์มันก็เป็นเงินบริจาคบ่ คุณมีสิทธิ์ในเงินตรงนั้นบ่ เจ้าของบัญชีน่ะ บ่มี คุณไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นนะคะ คุณไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นเลย ถึงแม้จะเป็นแค่ ห้าสิบ สตางค์ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ เอะอะสาบาน เอะอะสาบาน โอ้ เป็นบ้าติ เขาพิสูจน์ความจริงกันจ้ะ เขาเอา ใบสเตตเมนต์ ของบัญชีอะ คุณควรจะเคลียร์บัญชีของคุณตั้งแต่วันแรก วันที่แปะลิงก์บริจาค ต้องเคลียร์บัญชีตัวนั้นให้เป็น ศูนย์ แล้วจั่งค่อยไปเปิดบัญ อ่า รับบริจาค คันสิเฮ็ดอีหลี แล้วต้องโชว์ด้วยนะ โชว์สลิป โชว์อะไรทุกอย่างด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เออ เอ่อ ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเงินของเราจั่งซั้นซี้ เพราะว่าเงินบัญชีนั้นข้อยเชื่อว่ามันเป็นบัญชีส่วนตัวที่เข้าออกตลอด แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเงิน คุณอาจจะบอกว่า อ๋อ ไอ้นี่มันเป็นเงิน FC ให้ เพราะว่า อ่า ให้มาจ่ายค่ากับข้าว อย่างงั้นอย่างงี้เนาะ อา แต่มันก็เข้าบัญชีนั้นแล้วไง มันเข้าบัญชีนั้นพร้อมกับ ช่วงเวลาที่คนบริจาคช่วยเหลือคน คุณแยกได้ไง คุณแยกได้ไงว่า เออ ว่า อ่า เงินส่วนไหนเป็นของ ของบริจาค หรือว่าของส่วนตัวของคุณ อืม อย่าเล่นเด้อ อย่าเล่นกับระบบจั่งซี้เด้อ ตายมาหลายคนแล้วเดะ ตกม้าตายดอกหวา หือ หลายคนแล้วเดะเรื่องจั่งซี้ อืม แต่ว่ามี อั่น ซองดูฮี เลาเปิด เลาเปิดมูลนิธิใหม่ แต่กี้น่ะเลาเฮ็ด เลาบ่ได้เปิดมูลนิธิเดะ เลาบ่ได้ ได้เงิน อ่า เลาบ่ได้ปักบัญชี เพราะว่าเลาก็สิย้านเรื่องพวกจั่งซี้แหละ แล้วบัดนี้พอเลาเปิดมูลนิธิปุ๊บ เลาก็ไปเคลียร์บัญชีนั้นเลย แล้วเลาก็เฮ็ดเป็นบัญชีของมูลนิธิ พร้อมที่จะ แบบ ชี้แจง ยอด ถ้าสิเปิดรับบริจาคน่ะ ทุกบาททุกสตางค์ แม้แต่สตางค์แดงเดียวน่ะ คุณก็ต้องเคลียร์ ก็ต้องเคลียร์ให้ได้ เข้าใจอยู่ว่า เออ สถานการณ์แบบ เออ อยากฟ้าวเปิดบริจาค อันที่จริงอะ การบริจาคอะ คุณ คุณก็มีเงินของคุณอยู่แล้ว คุณก็บริจาคไปเองติ ทำไมจะต้อง อา โอเค ไปเปิดบริจาคก็ยัง อ่า เฮ็ดกับ FC แต่ว่าบัญชีนั้นบัญชีส่วนตัวเด้อจ้า บัญชีส่วนตัวนะคะ อืม <chuckles> หลบหน่อยพระเอกมา <chuckles> แม่น โอ้ งง หลบหน่อยพระเอกมา ป๊าด รุ่นใดเนี่ย <chuckles> อืม จะไปนอนแล้วพี่น้อง ง่วงแล้ว เฮ็ดงานไปนำ ว่าจะเซาเฮ็ดแล้ว เริ่มลายตาแล้ว โอเคนะคะทุกคน มันไลฟ์แป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมงก็ยังดี <chuckles> ไปนอนก่อนเด้อจ้ะ ตาจะปิดแล้ว สี่ ห้า ทุ่ม โอ๊ย บ่แม่น บ่แม่น สี่ ทุ่มเดะ ห้า ทุ่มแล้วเด้อจ้าทางนี้ ไปนอนก่อนเด้อ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังกัน ป๊าด ยี่สิบ ยี่สิบแปด คน ขอบคุณค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาไลฟ์ใหม่ เอาไว้ไลฟ์ตอนมันแจ้งจ่างป่าง <chuckles> ก็บ่ค่อยมีเวลาเว้ย อืม บ่มีเวลาเพราะว่าหยังรู้บ่ช่วงนี้ ข้อยติดซีรีส์พี่น้องเอ๊ย ติดคักติดแน่ <chuckles> โอเคจ้ะ ไปนอนก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันดี ๆ ของทุกคน บ่ว่าสิอยู่ส่วนใดของโลก ดูแลเจ้าของดี ๆ ดูแล เทกแคร์ ตัวเองดี ๆ เป็นห่วงเป็นใยทุกคน ขอบคุณที่มารับฟัง ที่มาอยู่นำกัน โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ